สวัสดีตอนเช้าๆที่ Bahrain นะคะ วันนี้ก็ อากาศ ก็ครึ้มนะคะ ฝนก็ตกปรอยๆมา 5 วันแล้วเนาะ ดูสภาพนะคะ วันนี้เรามาทำการใส่ปุ๋ยคอกให้กับกวางตุ้งฮ่องเต้เนาะ นี่นะคะ ต้นเขาอยู่ในกระถางเล็กๆ เราก็ต้องทำการบำรุงบ่อยๆเนาะ อย่างต้นนี้เขาก็ไม่ค่อยโตนะคะ เพราะว่าดินมันเป็นดินทรายนะคะ ดินทรายแบบนี้นะคะ ไม่มีธาตุอาหารเนาะ จะเป็นดินทรายแบบนี้นะคะ ถ้าเป็นดินทรายที่แบบเป็นดินทรายเลยโดยที่ไม่ได้ปรุงอะไร ก็จะโตช้านะคะ สังเกตดูว่า ต้นไหนที่โตไวต้นอวบนะคะ ถึงจะอยู่ในกระถางเล็กๆเนี่ย ทำไมเขาถึงโตเร็ว ดินนะคะ เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะ เวลาเราปลูกในกระถาง ถ้าดินไม่มี แร่ธาตุไม่มีวิตามินไม่มีสารอาหารนะคะ ต้นก็จะเป็นแบบนี้ทั้งที่เราย้ายลงพร้อมกันนะคะ ก่อนย้ายลงสวยมากนะคะ พอเราหลังจากย้ายลงเนี่ย ก็จะเริ่มมีอาการแบบนี้ ซึ่งดินที่ใช้นะคะ รู้เลยว่าเป็นดินอะไร ดินตัวนี้จะเป็นดินที่เราขุดมาจากใต้ต้นอินทผลัมนะคะ จะเป็นดินแบบนี้นะคะ ดินทรายแบบล้วนๆเลย แต่ต้นไหนที่สวยๆนะคะ ก็คือดินที่เราซื้อมาจากร้านมาผสมกับดินของเรานะคะ ก็เลยได้สารอาหารที่ดีเนาะ ก็เลยโตไวนะคะ เดี๋ยวจะให้ดู อย่างนี้นะคะ โตไวสวย นี่นะคะ ก็เริ่มสร้างลำต้น ช่วงระยะที่เราจะใส่ปุ๋ยเนี่ยนะคะ ปุ๋ยคอกหรือว่าเพิ่มสารอาหารให้เขาเนี่ย จะเป็นช่วงแรกๆเลยนะคะ ที่เขากำลังจะสร้างลำต้นเนาะ ช่วงแรกๆที่กำลังโตนะคะ เขาก็จะเริ่มสร้างลำต้น เริ่มสร้าง ใบ ช่วงนี้เขาจะดึงดูดสารอาหารไปเลี้ยงลำต้นนะคะ แต่ว่าถ้าหลังจากที่ต้นเขาแบบ โตแก่แล้วนะ เขาก็จะ ไม่ค่อยจะได้ผลนะ เท่าที่สังเกตดูนะคะ ถ้ารอใส่ปุ๋ยตอนช่วงที่เขาอายุเยอะแล้ว มันไม่ค่อยจะได้ผลเท่าไหร่ เราต้องมาเริ่มใส่ตอนที่เขายังเล็กๆอยู่นะ อันนี้คือย้ายลงกระถางได้ไม่นานนะคะ ก็จะมีความแตกต่างกัน ระหว่างต้นที่ โตแล้วก็ไม่โต ถึงจะอยู่ในกระถางเล็กนะคะ เขาก็โตได้ เขาสามารถโตได้นะ อย่างต้นนี้นะคะ ก็โตอยู่นะ กระถางแค่นิดเดียวเองนะคะ ถ้าเรา ใช้ดินที่ดีหน่อยนะ เขาก็โตไว บางต้นอยู่ในกระถางใหญ่นะคะ ก็โตช้ามาก ต้นไม่สวยเลยนะคะ แล้วช่วงนี้ฝนตกติดต่อกัน 5 วันแล้วนะคะ ไม่หยุดเลย เดี๋ยวจะพาไปดูกวางตุ้งที่โดนน้ำฝนมา 5 วัน กำลังจะเริ่มเหี่ยวตายนะคะ เพราะว่ากระถางมันรูระบายมันระบายไม่ทัน รูระบายมันเล็กมากอ่ะ คือตอนที่ พี่ชายเอามาให้อ่ะนะ มันไม่มีรูระบาย เราก็มาเจาะด้านข้างนะคะ เจาะด้านล่างไม่ได้ เพราะว่าถ้าเจาะด้านล่างเวลาเราวางกระถางกับ พื้นซีเมนต์เนี่ย มันก็คือมันตันนะคะ เคยทำแล้วมันตัน ก็ต้องเจาะด้านข้าง แต่ว่าพอดีมันกระถางมันแข็งอ่ะ มันแข็งมาก มันเจาะได้แค่นิดเดียวนะคะ มันก็เลยทำให้การระบายน้ำอ่ะ การระบายน้ำมันไม่ดีพอนะคะ ก็เลยตอนนี้นะคะ กวางตุ้งฮ่องเต้ที่สวยๆ ตอนนี้ก็ กลายเป็นแบบ จะเป็นรากเน่าแล้วแหละ จะต้องถอนนะคะ เดี๋ยวแม่เจี๊ยบจะมาทำการเก็บกวางตุ้งฮ่องเต้เนี่ย ก็จะต้องเก็บก่อนนะคะ ก่อนที่เขาจะตาย เดี๋ยวจะไม่มีผักสวยๆไปฝาก พี่ชายเนาะ ตอนนี้ก็ยังพอเก็บได้นะ กำลังเริ่มเก็บได้นะคะ เดี๋ยวจะต้องดูก่อนว่าเราจะถอนต้นเขาหรือเราจะ เก็บใบเขานะคะ เพื่อที่จะให้เขาแตกใหม่เนาะ เราต้องดูอาการเขาก่อนอะ อันนี้คือใส่บ้างแล้วนะคะ แต่ว่ายังใส่ไม่เยอะ มันเป็นปุ๋ยคอกหมักนะ ไม่ใช่ปุ๋ยแบบ ไอ้นี่ใส่เยอะก็ไม่เป็นไรนะคะ โอ้ เวลาใส่ปุ๋ยคอกทีไรแมงวันเต็ม บำรุงในช่วงนี้ดีที่สุด ช่วงกำลังโตนะคะ แล้ว เวลาเราปลูกในกระถางแก้วเล็กๆแบบนี้มันดูแลง่ายนะคะ อย่างเช่นกระถางใหญ่ๆเนี่ย ถ้าเราปลูกหลายๆต้นอ่ะ เวลาเราจะพรวนดินมันก็แบบ กลัวนะคะ กลัวจะมีปัญหากับต้นแล้วก็ราก แต่ถ้าเราปลูกในกระถางเล็กแบบนี้นะคะ กระถางแก้วแบบนี้ เวลาเราจะพรวนดิน เพราะว่าเดี๋ยวเรารดน้ำนานๆไปเนี่ย ดินมันจะแน่นนะคะ มันก็จะไม่มีอากาศหายใจแล้วนะ รากเขานะ เราก็มาบีบนะคะ บีบเนี่ยค่ะ บีบให้ดินเขาแตกตัว เนี่ยค่ะ บีบแบบนี้นะคะ ง่ายๆเนาะ วิธีการ พรวนดินของแม่เจี๊ยบนะคะ ก็คือบีบให้ดินเขาแตก แบบนี้นะคะ รากเขาจะได้ซอนไซไปได้นะคะ รากจะเดินได้ดีเนาะ นี่ค่ะ ก็เป็นวิธีการพรวนดินในกระถางเล็กๆแบบง่ายๆนะ ป้าเดี๋ยวเราไปดูกวางตุ้งที่โดน ฝนกันค่ะ